สวัสดีครับผม สวัสดี10 โมงเช้า แล้วผมก็จะเดินขึ้นเขานะครับพี่น้อง ถึงเขาเมื่อตอนมีหิมะตอนนี้ไม่มีหิมะไม่มีหิมะตกนะครับชมเลยครับผม เดินไปผมครับ บรรยากาศข้างเทิงครับภูเขาครับ เขาที่ผมอยู่เนี่ยมันไม่ใช่ต่ำๆนะมันสูงนะครับพี่น้อง เดินไปผมวันนี้จะไม่ขึ้นข้างบนเดินเลาะริมคางครับ ถึงคางก็สูงอยู่เนี่ยเขาตัวภูเขาครับ หรือเราจะเดินขึ้นไปเลาะริมโอเคเดี๋ยวผมเดินขึ้นไปริมก็ได้ จะเดินขึ้นไปเหมือนกับ ตอนที่ผมถ่ายหิมะนะครับโอ้ดินมันยังแข็งอยู่ครับ ขึ้นไปเรื่อย เดินขึ้นไปเรื่อยๆนะครับลง ขึ้นไปเรื่อยๆสูงไปเรื่อยครับ เขตถึงยอดเขาเนี่ยแหละ ดูด้านหลังผมด้วยครับ ไปด้านหน้าด้วยครับขับกล้อง ไปเรื่อยๆมีตะเว้นครับ มาถึงแล้วทีนี้ ตรงจุดนี้แต่ผมไม่กล้าเข้าไปข้างใน ต้นไม้เขาก็เอาออกครับอ๋อเป็นโคนต้นไม้เขาเก็บรักษาไว้มันหนาวยานมันตาย เขาลอกออก อยู่ข้างบนภูเขานะครับ มืดตึ๊บ บรรยากาศมืดตึ๊บครับพี่น้อง มองไม่เห็นอะไรเลย10 โมงเช้ากว่าแล้วจะเที่ยงแล้วครับ จะ5 โมงแล้ว บรรยากาศ ไกลๆจะเห็นนะครับ ไม่ได้ดึงกล้องไกลๆครับ มาขยายสุดเลย ดู นี่ตะเวน มองไปแล้ว บ่ได้ครับมันไกลเกิน เนี่ยถ้าซูมไกลหลายก็มองไม่รู้เรื่องครับ ให้เพื่อนๆพี่น้องเบิ่งแบบตามปกติกล้องๆครับ บรรยากาศไทย ตอนนี้ผมมาถ่ายตอนเดินที่ว่าไม่มีหิมะนะครับแต่มีหมอกวันนี้ ตอนนั้นเป็นหิมะ นี่เลยต้นไม้ใหญ่ๆเนี่ยทำไมเขาไม่ออก ต้นไม้ยังใหญ่ครับเนี่ยใหญ่เติบเลย แต่เขาไม่เอาออกเขาหลอกเลยเขาเก็บไว้แบบนี้ ไม่เอาออก จงไว้เหมือนเดิม เดินไปเรื่อยๆโอ้เสียงรถไฟตึกลึกกึกลึงครับอยู่ยอดเขาครับ ขึ้นมาชมวิวหมอกครับผม ชมวิวหมอกครับ มาดูโขดหินก้อนใหญ่ๆ ใหญ่ๆ ตอนนั้นเป็นหิมะคลุมอยู่ เห็นมันจะชัดแล้วตอนนี้ ก้อนใหญ่ๆเลย มีต้นไม้ด้วย โอ้มันลงผมไม่ขึ้นตรงกลางแล้วผมดูยังอยู่ขอบๆอยู่ครับ ขอบอยู่ยังไม่ขึ้นสูงสุดเลย เขากั้นล้อมดินไว้แต่ผมไม่เคยไป ไปมาถึงนี่แหละครับ โขดหินนี่แหละ ยอดเลยหิน ดูตอนนั้นจะสวยหรือเปล่าผมไม่รู้ตอนนี้ผมดูขนาดผมดูยังไม่ชัดเลยนะ นะครับ หิน ธรรมชาติ สร้างมา ครับผม ต้นไม้ก็จงไว้เหมือนเดิมต้นใหญ่ๆ แต่เขาก็ตัด ก็มีตัดมีปลูกแล้วครับพี่น้อง มีตัดมีปลูกขีตะเบน นี่จกหลุมอย่างใหญ่เลยเนี่ยไม่รู้จกทำไมเยอะๆอ๋อ โอ้ ตรงนี้จุดกำบังดีมากเลย แล้วหันมาฟังนี่มั่งดูต้นไม้ด้วยครับมีต้นไม้อยู่ต้นสนนะครับพี่น้อง ต้นสน หมอกครึมเลยวันนี้ มีหมอก ดูวิวผมด้วย เดินคนเดียวครับผม คลิปนี้ก็ฝากไว้นี่ครับผมบ๊ายบายขอบคุณครับที่มาชม